เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเจ้าตัวเอ้ยออกมาเต้นเอาออกมาเต้นอื้ออะไรจากขไหนนาดพ่อมหาจำเริญ ยิ่งกว่านักมวยงานวัดอีกโอ้โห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  อะไรจากกันไหนนาดวันนี้ พ่อมหาจำเริญโอ้โหโชว์ตัว โชว์ตัวให้ดูหมุนซ้ายหมุนขวาโอ้โห โอ้โห ดูครับตุลู เจ้าตุลูโชว์แล้วนะครับโชว์แล้วอะไรจะกันไหนนาด ครับผมสวัสดีครับอยู่กับเรานะครับช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกนะครับตอนนี้ก็หลังจากที่ ทำภารกิจเสร็จนะครับ ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ นำทีมโดยเจ้าบอบอนะครับ ตามไปด้วยวาวา แล้วก็พี่ใหญ่นะครับ พี่พุงใหญ่เนาะ ตะโลนะครับ วันนี้ทุกครั้งเราดูข้างหน้าวันนี้เราจะมาดูข้างหลังนะครับ ดูสิครับวันนี้ได้อาบน้ำ ตัวนี้ดำมันเชียว ดูครับดู วันนี้ก็โอ้โห เดินนี้แผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นนะครับ ดูเอาครับดูเอา แต่คนเดินตามนะเซ หอบหอบอยู่เลย ประมาณนี้เลยนะครับ โน่นเดินตามกันแบบ สบายสบายเลย ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เดินแล้วก็มีเพื่อนเดินเนาะ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ของตุลู ดูท้องสิครับ เออ อ่าฮะเดินนี้ครับ ดูเอานะครับ นี่ก็คือความสุขเนาะ ของช้างนะครับ ในแต่ที่ที่ สุขที่สุดก็คือควานนี่แหละ วันนี้นะครับ ตุหลูก็ได้เป็น ตัวแทนนะครับ ในการทำบุญ ในครั้งนี้นะครับ <laughs> โอ้โห ดูสิ นี่คือ โน่นนะครับหัวหน้า บอบอออกก่อนเพื่อนเลย ออกก่อนเพื่อนเลย บอบอไปก่อนเพื่อนเลย งาขี่ก่อนเลยช้างจะไม่เสียว ขี่ออกก่อนเลยเร็ว โอ้โห นี่นะครับพอดีข้างหน้ามีรถมา โอ้โหทหารเสือนี่เยอะเลย
มาเวช้างผู้ใหญ่โอ้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เมา
ฮะ
มาแต่ไหนนี่
โอ้มาแต่วัด ก็มีเสียวเสียวอยู่นะครับ ก็ยังมีเสียวเสียวอยู่ เพราะว่าดูตรงนี้ชุลมุนมากนี่ครับมีรถมา รถของควานโนตนะครับ รู้ว่าเป็นรถของควานช้างเลยไม่กลัว ฮะ ก็ยังมีบ้างนะครับถ้าได้เดินทุกวันทุกวันนี่อีกหน่อยก็คงจะ หายกลัวแล้วครับ นี่เลยนะครับ บอบอนี่ก็มีประสบการณ์เยอะนะครับก็เดินแบบฉลุย เฮ้ <laughs> ผู้จัดการของเราตอนนี้นะครับเข้ามากลางถ้ำแล้วนี่ <coughs> จะไหวไม่ไหวนี่ผู้จัดการของเรานี่ โอ้โห ตูลูนี่เดินจะไหวไม่ไหวนี่ <laughs> ตุลูตุลู นี่เลยนะครับ ดูท้องครับดูท้องดูด้านหลังของตุลูสิ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับมาเจอวัว นะครับตุลูจะมีอาการไหมเนาะก็มีเสียวเล็กน้อยนะครับ นี่ ทหารเสือในหมู่บ้านก็มีเยอะนะครับที่เต็มถนนไปหมดเลย ดูสิดูสิ อ่าฮะ โอ้โหตุลูเดินไปก็ตีกลองไปนะครับ ตีกลองกลองชุดเมื่อกี้แหละ กลองชุดของคุณฝนน่ะ ไม่ตุลูตีเมื่อกี้อ่ะ เออ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ถ้าได้เดินบ่อยๆเดี๋ยวก็ชิน ฮะ ก็เหรอ อ๋อก็รอเออหัวจีจะลากูทำเละ เออ แกหัวชวนอยู่เลยครับก็รอเออ ป้าเดินสวนไปเลย ข้างหน้ามีรถไถ แล้วก็เดินสวนไปเลย นะครับ อ่ะ เฮ้ย ฮะ เออ เออ เฮ้ เออ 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 เอาเออ เออโอเคเออ เออ เออเอาเออ เอ๊ะกลัวอะไรนักหนา <laughs> เราตัวใหญ่ไปกลัวอะไรรถไถเล็กๆ <coughs> น้องๆก็ยังไม่กลัวเลยตัว ท้องก็กลาง <coughs> ฮะ กระมอไหน เฮ้ยนกถ่ายเออ เออ เออเออ อ่าขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยทักทาย แล้วให้กำลังใจนะครับ โอ้โหตอนนี้เดินไวมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับผมนนหัวหน้า เดินออกก่อนเลยครับบ๊ายบาย <laughs> สวัสดีครับผม